นะคะเป็นกระดานกิจกรรมนะที่แบบว่าคุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าเล่นได้หลายแบบมากๆ นี่มีปลาแม่เหล็กด้วยนะคะ นี่ก็เป็นตกขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วตัวปลานะเป็นแบบเป็นไม้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีเลขนะ และเราเรียนรู้เรื่องเลขได้เลยนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเลขด้วยอ๋อดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยหรือว่าเราอ่ะจะเอาปลาทั้งหมดอ่ะออกมาวางที่พื้นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เล่นตกปลากับลูกนะคะ นี่อันนี้ก็ตกได้นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นห่วงที่สอนคำนวณได้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอย่างนี้นะคะ นี่ก็ตรงกับสอง สามบวก หนึ่งเท่ากับ สี่แบบนี้ก็ได้ คือเล่นได้หลากหลายมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปทรงอ่าเป็นเป็นรูปทรงต่างๆนะ ซึ่งเยอะมากๆ เยอะเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ดูยาวไปถึงนี่เลยนะ ด้านหลังอ่ะเขาก็จะเป็นพวกผลไม้ ซึ่งเล่นได้อีกนะ คือแบบเราก็สอนลูกเกี่ยวกับผลไม้ได้อีกนะคะ คือเราจะเอาอันเนี้ยไปวาดรูปก็ยังได้นะ เอาไปวางกับกระดาษอ่ะ แล้วก็เอาดินสอมาวาดรูปอย่างเงี้ยก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ นี่เอามาวางข้างนอกได้เลยเล่นได้เลยนะคะ เวลาเก็บแล้วก็ให้ลูกเรียนรู้นะ ก็คือแบบเอามาวางใส่บล็อกมันก็ได้ แล้วก็ยังมีรถอีกนะ นี่คือแบบนี่รถก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นอันเดียวกันก็มาวางตำแหน่งเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเอาไปตั้งเล่นก็ยังได้นี่
จะบอกแม่ๆว่าชิ้นนี้นะคะเป็นของเล่นที่ถูกมากแล้วก็เล่นได้คุ้มมากๆเลยนะคะเขามีหลายแบบแม่ๆลองเข้าไปดูค่ะกำลังลดอยู่ด้วยนะ